ทำอะไรครับ
จะมารีวิวสร้างโรงงานยักษ์
สร้างโรงงานยักษ์เป็นยังไงเหรอโรงงานยักษ์เนี่ย
โรงงานใหญ่ๆอ่ะ โรงงานแบบใหญ่ๆ
วันนี้นาวาเล่าเพื่อนๆฟังเองเลยนะว่าเป็นยังไงแต่ละอย่างอธิบายเลย
อันนี้อยากรู้ตอนนี้ไหมว่าคืออะไร
อยากรู้สิ
แต่ยังสร้างไม่เสร็จขอสร้างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยอธิบาย
คืออะไรนะ
ไหนแผ่นน่ะแผ่นแม่เหล็กอันยาวอยู่ไหน
ก็หนูเอาไปลองเป็นฐานหรือเปล่าฐานของรถน่ะ
อ๋อไปแล้ว อุ้ย ใจหมดเลย เสร็จแล้ว
ตกลงได้เฉลยหรือยังว่าคืออะไรน่ะ คืออะไรนะ
เดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนอะไรบางอย่าง รถคันนี้ขับได้สองด้านนะ หรือสี่เป็นรถปากเป็ดสองด้านเป็นรถโรงงานปากเป็ดสองด้าน
ไหนปากเป็ดยังไง ขอดูข้างๆหน่อยสิเห็นปากเป็ดไม่ชัดเลย
นี่ไง เป็นรถโรงงานปากเป็ดสอง
นี่มาไว้ ตรงกลางตรงนี้เลยลูก เดี๋ยวดูสิ
ข้าง
อ๋อ เป็นรถปากเป็ดแบบนี้นี่เอง โอ้โห สองข้างเลย
ก้า ก้า
<laughs> เป็นกาบกาบเหรอ
แต่แค่เป็นปากเป็ดเฉยๆแต่มันต้องสองด้านจะได้เคลื่อนที่ไปได้ทั้งนั่ง
อ๋อไม่ต้องกลับรถอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็
ขาดอะไรบางอย่างไปเหรอ
อันนี้เป็นที่ลำเลียงของออกมา
อืม แบบนี้นี่เอง
แถมถ้ามันมีแม่เหล็กตกอยู่บนพื้นมันจะเก็บมันจะดูดแม่เหล็กขึ้นมา เอาไปทิ้ง หรือไม่ก็เป็นรถเอาไว้เก็บแม่เหล็กก็ได้ แม่เหล็กชิ้นเล็กเล็กถ้ามันหล่นอยู่บนพื้นอย่างสามอย่างเงี้ย จะ ติด หนึบไงมันก็จะวิ่งเอาไปทิ้ง ถ้ามันกลายเป็นขยะแล้วมันยังดูดได้อยู่ แต่ยังไม่ใช้แล้วก็ จะ ดูด แล้วก็วิ่งเอาไปทิ้ง มีบางอย่างผลิตเสร็จแล้วด้วยนะมันคือเซอร์ไพรส์ไม่ให้เห็นหรอก
มีบางอย่างผลิตเสร็จแล้วคืออะไรอ่ะอยากเห็นเลยอ่ะไม่อยากรอเซอร์ไพรส์อ่ะ
นี่ดูสิเราด้านหน้า มันก็เป็นปากเป็ดแบบเปิดได้
เปิดได้เพื่ออะไรอะครับ อืมมันดียังไงปากเป็ดเนี่ยนอกจากว่าสามารถวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหลังได้แล้วมันมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหม
ทำให้สวยๆ
อ๋อทำให้สวยๆโอเคโอเคเป็นนวัตกรรมใหม่ใช่ไหมลู่ลมใช่ไหมลูก อืมมีสามารถสไลด์ลงมาได้เลยเหรอ
สามารถมีรถสไลด์ลงมาได้
อืมฮึอืมฮึ
คนขับสามารถเดินลงมาได้ด้วย
อืม คืออะไร อ๋อนั่นคือการพับเก็บอะเหรอ อ๋อแล้วอย่าไปสไลด์ปุ๊บเราก็สามารถพับเก็บกลับไปเหมือนเดิมได้ด้วย โอ้โห เป็นไอเดียที่ดีมาก เยี่ยมมาก เราเอาไอเดียนี้ไปขายบริษัทรถยนต์ในต่างประเทศเอาไหมบอกว่าทำเป็นปากเป็ดสองฝั่งเลยนอกจากสวยงามแล้วยังแบบวิ่งฉิวด้วยใช่ไหมแล้วสามารถ ใช้ข้างหน้าข้างหลังวิ่งไปได้หมดเลยไม่ต้องกลับรถเลยใช่ป่ะ ถูกไหมที่นาวาต้องการคือไม่ต้องการให้กลับรถใช่ไหมเหมือนโมโนเรลอะเหรอ หรอ
รถไฟโมโนเรลที่หนูเคยนั่งมา
อืมที่เป็นรถไฟไร้คนขับด้วยใช่ไหม ที่ไหนแล้วนะ หนูนั่งไปที่ไหนแล้วนะ
แต่รถยนต์ไร้คนขับมีพวงมาลัยแต่รถไฟไร้คนขับไม่มีพวงมาลัย
อ๋อเหรอโอเคก็ได้เหมือนกันแต่รถยนต์ไร้คนขับไม่มีพวงมาลัยก็ได้ไหมอะ อาจจะเป็นไปได้ไหมอะ
เราไม่เคยเห็นรถยนต์ไร้คนขับ
อืมแบบที่ไม่มีพวงมาลัยใช่ไหม
ที่ไม่มีพวงมาลัย แต่พ่อบอกว่ามี แค่แบบที่มี พวงมาลัยเท่านั้นถ้าเราอยากขับเองก็ขับได้
ใช่ อ๋อเขาเผื่อไว้เวลาเราอยากขับเองใช่ไหมก็เลยขับได้ก็เลยมีพวงมาลัยไว้ดีกว่าเนาะอืมเข้าใจละเข้าใจละ
ดูสิมันจะเป็นรางสำหรับรถคันนี้ได้ไหมหนูจะสร้างราง
อือฮึ
สำหรับรถบรรทุกคันนี้เลย
งั้นตกลงโรงงานยักษ์เราไม่สร้างแล้วเนาะเราเปลี่ยนเป็นสร้างรถปากเป็ดแทนกับสร้างรางอะเหรอ
สร้างรางให้เสร็จก่อนค่อยมีโรงงานยักษ์ก็ได้
โอเค เปลี่ยนใจตลอดได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหม นวะครับพอดีรถปากเป็ดมันบังอยู่อ่ะแม่ก็เลยไม่ได้เห็นว่าหนูทำอะไร ต้องเลื่อนรถปากเป็ดก่อน
มันพังก็แก้ใหม่ได้
แก้ไม่ได้
ตุ้ม
ต้องเลื่อนมาอยู่ซ้ายสุดก่อนไหมหรือขวาสุดก็ได้เข้าอู่ก่อน
เราก็เปิดปากปิดทั้งสองด้าน
อือหือ
แล้วเราก็ต้องเปิดปากปิดสองด้าน รถมันจะแบบวิ่งฟิว แบบขนของไปเร็วมาก สร้างรางไปที่หมู่บ้านต่างๆเลยนะ
อือหือ
ทีนี้ทำอีกอันหนึ่งจุ๊บ ทำอีกสายหนึ่ง ครบแล้ว ต้องยาวออกมาอีก แต่รถขนของอันนี้เป็นรถไร้คนขับนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่มีกระจก
อ๋อไม่มีกระจกโอเคคนก็อยู่ข้างในขับไม่ได้ก็เลยต้องให้เป็น automatic แทนอย่างเงี้ยเหรอ
ขับอัตโนมัติได้เลย
อัตโนมัติ อืมอืมฮึอืมฮึ
ดูดีขึ้นไหมครับ
ดูดีขึ้นแล้วครับ มันคือรางรถไฟจริงๆหรอครับ
ใช่ครับ มันคืองานรถไฟจริงๆนะคะ ฮะ เดี๋ยวก่อนกำลังสร้างอยู่ยังสร้างไม่เสร็จแต่เป็นรางรถไฟจริงๆ แต่เอ๊ะ แล้วก็มีอาวุธมาวาง
อืม โอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอ อ๋อ แม่ก็นั่งลุ้นอยู่นะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอ๋อเป็นรางรถไฟแบบนี้น่ะเหรอ อ๋อ
ที่ล้อมันเกาะได้พอดี
อืมพอดีเลยใช่ไหมโอ้ล้อมันได้พอดีจริงๆด้วยโอ้โหนาวากะไว้เป๊ะเลยอะสองฝั่งอะ
แต่มันดูตกอะ
โอ้แต่มันอาจจะตกได้นะแม่ว่าน่ะ โอ้ต้องวิ่งบนรางอย่างนี้เลยเหรอ ก็เป็นรถไฟไร้คนขับแล้วก็วิ่งบนรางแบบนี้เหรอ อืม
เก็บแล้วนะ
อือฮึ ถอดทำไมอะลูกอันนั้น
ดูสิ
หืม
ถอดออกแล้ว
ไหนดูซิแล้วเราถอดทำไมอะครับ
ดูสิถอดออกสองข้างเลย
อ๋อถอดปากเป็ดออกไปใช่ป่ะ
ตั้งไหนถอดออกไป ออกมา
โอเคงั้นวันนี้เราคลิปนี้เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วรีวิวให้ดูรถปากเป็ด กับรางรถไฟ
แล้วก็ค่อยไปโรงงานยักษ์
ค่อยลงงานยักษ์ครั้งต่อไปนะคะวันนี้เราก็ bye bye กันก่อนเดี๋ยวเราก็จะเจอกันคลิปหน้านะครับ